เรามีวิบากกรรมกันทุกคน อย่างคุณยายพูด มีแต่เรื่องบุญกับบาปในชีวิตแต่ละชีวิตที่เกิดมา ช่วงใดที่บุญส่งผลนี่ โอ้ คนป่วยก็จะหาย คนหน่ายก็จะรัก คนจนก็จะรวย คนป่วยก็จะหาย คนหน่ายก็จะรัก แต่ถ้าหากว่าบาปวิบากกรรมส่งผล ตรงมันจะตรงข้าม คนรวยก็จะจน คนแข็งแรงก็จะป่วย คนที่เคยรักเราก็จะหน่าย นี่ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เราจะต้องเจอ เพราะเราก็ทำของเรามาเองนะไม่ใช่อะไรหรอก เรายังไม่ชนะพญามารก็เอาความโลภความโกรธความหลง ความไม่รู้จริงอะไรต่างๆหลงผิดเข้าใจผิด อะไรก็มาบังคับ บังคับแบบเราไม่เห็นตัวเลยเนี่ย แล้วถ้าเราขาดสติกับปัญญาที่จะยับยั้งสิ่งเหล่านี้ ก็จะเผลอพลาดพลั้ง ไปกระทำ ด้วยความคิดคำพูด แล้วก็ทางกายเนี่ย ทางกายทางวาจาทางใจ ก็จะมีวิบากเป็นผลนี่ แล้วมันก็ติดมาเนี่ย เอาเรื่องทีเดียวนะจ๊ะ เพราะนั้นพึงสั่งสมบุญไว้เถิดประเสริฐนัก บุญเท่านั้นจึงจะล้างบาปได้ ไม่มีใครล้างให้เราได้ เพราะมันไม่เหมือนล้างถ้วยล้างชาม ยังวานหรือจ้างคนอื่นล้างได้นะจ๊ะ บาปมันอยู่ในตัว มันอยู่ในใจเนี่ย ใครจะมาล้างได้ สิยากมาก นี่ต้องทำเองนะจ๊ะ ล้างด้วยตัวเอง มันไม่เหมือนกับ ภายนอก ใครก็อาบน้ำให้เราได้ แต่ถ้าภายในนี่ต้อง อาบเองล้างเอง ด้วยบุญกุศลนี่แหละ ที่เราจะต้องทำ เพราะฉะนั้นเราต้องพร้อมเสมอสำหรับการเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้ ปัญหามีก็แก้กันไป บุญก็สร้างไว้ งานก็ทำ ธรรมะก็นั่งกันไปอย่างนี้ นี่จะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวนะจ๊ะ